เริ่มต้นด้วยนะครับผลิตภัณฑ์รายการที่ 44 ของ Success More ผมจะเริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Square นะครับ Square พอฟังชื่อ Square แล้วหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันยกกำลัง ถ้าบวกกัน เลขบวกกับเลขบวกเรามาดูพรีเซนเตอร์นะครับหนุ่มหล่อล่ำของเราดูนะครับคือถ้าทา Square เนี่ยจะกลายร่างจากผมไปเป็นอย่างนี้เลยโอเคไหม โอ้โหล่ำบึกมากเลยครับน้องนะครับโอ้ นี่แหละครับผลิตภัณฑ์ Square ของเราเดี๋ยวจะดูว่าเนื้อในเนี่ยที่อยู่ใน Square นี้มันคืออะไร ทำไมเนี่ยทานไปแล้วถึงยกกำลัง Square ให้กับร่างกายของสุภาพบุรุษได้ นะครับในโอกาสนี้ปรบมือให้กับพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อล่ำของเราด้วย โอ้โห เรียกว่า มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ Square นะครับตอบโจทย์ความต้องการของสุภาพบุรุษอยากทราบว่าในห้องนี้ใครเป็นสุภาพบุรุษบ้างยกมือขึ้น โอ้โห ท่านชายทั้งหลาย นะครับทำยังไงถึงจะทำให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเรี่ยวแรงเนี่ยเรียกว่าทำให้ท่านเนี่ยไม่ว่าจะสปอนเซอร์ท่านก็มีกำลังตลอดตลอดจนท่านจะมีกำลังที่แข็งแรงขึ้นในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศครับ เอาล่ะ เลขบวกก็หมายถึงอะไรที่บวกกันแล้วมันเพิ่มมากขึ้นถ้าเลขคูณก็จะทำให้มันเพิ่มมูลค่ามากขึ้นปริมาณมากขึ้นแต่ถ้า square มันหมายถึงยกกำลังเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น3ยกกำลัง3ก็จะไปเป็น9 9คูณ3อีกเป็นเท่าไหร่27คูณ3อีกเป็น81เรื่องที่มาที่ไปเนี่ยที่เราตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ของเราให้โดนเลยนั่นก็คือมันยกกำลัง เราไปดูว่าผลิตภัณฑ์รายการนี้มีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง พวกเราเนี่ยที่เริ่มต้นกับ Success More ตั้งแต่วันแรกแล้วเราคงรู้จัก ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Cover More มาก่อนหน้านี้แล้ว Cover More เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของการขยายหลอดเลือดและเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นกับโรคหัวใจ ทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา Cover More ก็ตอบโจทย์การแก้ปัญหาในเรื่องของโรคหลอดเลือดได้ทั้งสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรี แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีสุภาพบุรุษหลายท่านทำยังไงถึงจะเพิ่มกำลังให้มันแรงขึ้น จะมีโอกาสไหมที่จะออกผลิตภัณฑ์มาสำหรับสุภาพบุรุษโดยตรงเลย จึงเป็นเหตุที่ทำให้เราวิจัยพัฒนาสินค้าที่ต่อยอดจาก Power More ขึ้นมาแล้วทำยังไงให้ราคาเนี่ยมันคุ้มค่าเงินย่อมเยาทำให้หลายคนที่ทานแล้วสามารถกลับมาทานได้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์สแควร์เนี่ยตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องนี้นะครับมาดูดมไปด้วยนะครับ สารสกัดที่เข้มข้นที่ประกอบมาจาก3รายการที่สำคัญที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงให้หลอดเลือดเสริมสมรรถภาพทางเพศ ตัวแรกนะครับคือตัวตังถังเช่าหรือ Cordyceps sinensis ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีแล้ว Cordyceps sinensis ช่วยในเรื่องอะไรครับถั่งเช่าช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ไปขยายหลอดเลือดครับขยายหลอดเลือดทุกๆส่วนของร่างกายของเราถ้าขยายหลอดเลือดดูแลความแข็งแรงของหลอดเลือดความเสี่ยงในการป่วยเป็นโรคหลอดเลือดโรคหัวใจเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะครับ ถั่งเช่าเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นยาอายุวัฒนะที่ถูกค้นพบมาเรียกว่าหลายพันปีแล้ว แต่ก่อนเนี่ยเรียกว่าหายากมากต้องไปอยู่ในที่ราบสูงของทิเบตหรือแผ่นดินจีน แต่วันนี้เนี่ยเราสามารถเพาะสายพันธุ์นี้ได้ แล้วก็ถั่งเช่าสามารถที่จะช่วยนะครับต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะครับและทำให้สามารถช่วยในเรื่องของการบำรุงตับและไต เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องของโรคไต เดี๋ยวนี้คนป่วยเป็นโรคไตวายมากจากการที่ทานยาแผนปัจจุบันจำนวนมากก็ทำให้ไตทำงานลดน้อยลงถั่งเช่าเนี่ยจะไปช่วยทำให้ฟื้นฟูการทำงานของไตและเรามีอยู่ในผลิตภัณฑ์โทเวอร์มอลตอนนี้มามีอยู่ในสแควร์ของเรา นะฮะนอกจากถั่งเช่าแล้วนะครับเราไปดูนะครับผลิตภัณฑ์ ที่เป็นส่วนประกอบ ในสแควร์ของเรานั่นก็คือตัว L-arginine L-arginine นะครับตัวมันเองเนี่ยคือกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง ที่ทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นสามารถที่จะช่วยทำให้นะครับหลอดเลือดทั่วร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นจากการที่มันไปทำให้นะครับมีการเพิ่มไนตริกออกไซด์ ซึ่งไอ้เจ้าไนตริกออกไซด์เนี่ย เวลาเพิ่มขึ้นในร่างกายของเราในหลอดเลือดของเราหลอดเลือดของเราจะยืดหยุ่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นสามารถที่จะช่วยป้องกันโรค หลอดเลือดหัวใจตีบเส้นโลหิตในสมองแตกตีบตันที่นำไปสู่การเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วยเช่นกัน L-arginine หลังจากที่ค้นพบแล้วก็ได้รับรางวัล Nobel Prize ในปี 1998 เนี่ยโอ้โห ทั่วโลกฮือฮามากกับสารประกอบที่ชื่อว่า L-arginine ซึ่ง L-arginine นะครับสามารถที่จะช่วยโรคหลอดเลือดได้ ทุกๆระบบ หลอดเลือดที่มีอยู่ในร่างกายของเรา นี่คือนะครับส่วนประกอบที่อยู่ในสแควร์ของเราถัดไปชนิดที่3เนี่ยคือตัวจินเซ็งหรือว่าโสม สารสกัดจากโสมเรารู้อยู่แล้วว่าช่วยปรับสมดุลของร่างกายในเรื่องของหยินหยาง สามารถที่จะช่วยควบคุมในเรื่องของความดันในร่างกายของเราได้นะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับแข็งแรงขึ้นทนต่อสภาวะนะครับที่เหนื่อยเมื่อยล้าได้ซึ่งในเรื่องของสารสกัดจากโสม พวกเราทุกคนเรารู้ดีอย่างดีแล้วว่าสารสกัดจากโสมเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของภูมิต้านทานในร่างกายของเราได้เช่นเดียวกันนี่คือสารชนิดที่3ที่อยู่ในสแควร์มาถึงนะครับชนิดสุดท้ายนะครับที่อยู่ในสแควร์นั่นก็คือตัว Oyster Extract Oyster Extract เนี่ยคือสารสกัดที่ได้จากหอยนางรม หลายคนนะครับ บอกว่าเอ๊ะแปลกใจมากหอยนางรมเนี่ยมีคุณประโยชน์อย่างไรนะครับต่อสุภาพบุรุษ มีการวิจัยค้นพบว่า หอยนางรมเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตให้กับร่างกายของเราได้ช่วยขยายหลอดเลือดนะครับช่วยการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อวัยวะส่วนปลายของเราแขนขาแน่นอนที่สุดก็ต้องเพิ่มนะครับเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนนั้นด้วยของท่านสุภาพบุรุษทีนี้เวลาช่วยเนี่ยมันช่วยในเรื่องอะไรครับกระตุ้น ในเรื่องของฮอร์โมนเพศสำหรับสุภาพบุรุษทำให้ตัวอสุจิแข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นทำให้ร่างกายของเรานะครับพอมีฮอร์โมนเพศที่เพิ่มมากขึ้นจากไอ้เจ้านะครับสารสกัดจากหอยนางรมรวมแล้วเนี่ย4สารสำคัญที่ผสมอยู่ในสแควร์ตอบโจทย์ความต้องการนะครับ สำหรับสุภาพบุรุษได้เป็นอย่างดีเรียกว่าช่วยในเรื่องอะไรครับสแควร์พลังยกกำลังสามเลยนะครับ ยกกำลังสามทำให้เพิ่มพลังภายในสู่ภายนอกให้กับร่างกายสมบูรณ์ แข็ง และก็แรงด้วย นะฮะสมบูรณ์แข็งและก็แรงดีด้วยนะครับ ภารกิจหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นไม่เชื่อลองดู นะครับไม่เชื่อลองดู เดี๋ยวจะมาดูว่านะครับโปรโมชั่นในวันนี้เป็นอย่างไรในช่วงท้ายนี่คือผลิตภัณฑ์นะครับที่เราเปิดตัวในวันนี้ สำหรับผลิตภัณฑ์ชนิดแรกนั่นก็คือสแควร์ซึ่งเป็นรายการที่ 44 จะเห็นว่าแนวทางของซอสมอเราชัดเจนมากในการเพิ่มผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นกลุ่มเป้าหมายอะไรนะครับที่มีความต้องการในการใช้ผลิตภัณฑ์อะไร เราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายนั้นๆวันนี้สแควร์เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายอะไรพวกเราคงทราบกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากแข็งใครอยากแรงดีเชิญได้เลยครับสำหรับสแควร์